สวัสดีครับผู้ชมครับ ตั้มเกษตรพอเพียงครับคลิปนี้มา พบกันอีกแล้วครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ ผมจะพาท่านผู้ชมมาปลูก ผักกาด ก็วันนี้ก็จะปลูกใส่ กระบะแกลลอน ไปหาแกลลอนเก่ามาแล้วก็มาผ่าครึ่ง นะครับผ่าครึ่งแล้วก็ เอามาทำเป็นกระบะปลูกนะครับ การใช้แกลลอนปลูกเนี่ยมันก็ คงทนอดทนกว่าแข็งแรงกว่า แล้วก็ใช้งานได้นานกว่านะครับ ครับเดี๋ยวก็มาดูกันครับวิธีการปลูกนะวิธีการปลูกเรามาดูใกล้ๆเลยครับท่านผู้ชมครับก่อนที่เราจะปลูกนะครับมาทำความรู้จักเรื่องของ กล้าผักที่เราจะปลูกกันสำหรับกล้าผัก ที่เราไปซื้อมาก็ดีหรือ เราเพาะ หว่านเองก็ดีนะครับ สำหรับของผมเนี่ยผมชอบปลูก กล้าผักที่มีอายุ ประมาณ20วันเนี่ยเหมือนกระบะนี้ นะครับกระบะนี้ครับเนี่ย20วัน นะ20วันนะครับ เหตุผลเพราะว่า กล้าผักที่มีอายุ20วันเนี่ย ท่านผู้ชมดูนะครับ รากมันยังไม่ขด รากฝอยรากอะไรต่างๆมันกำลังเดินดี นะเดินดีเวลาเราไปปลูกเนี่ย รากมันก็เจริญดี พืชผักของเราก็ติดไว แล้วก็โตไวนะท่านผู้ชมดูนะครับความแตกต่าง นะครับ ระหว่างอันนี้กล้า20วันกล้า20วันนะครับ อันนี้เรามาดู อันนี้กล้า1เดือนกว่าขึ้นไปก็เป็นกล้าผักกาดเหมือนกันเห็นไหมครับ นี่ มันจะแตกต่างกันตรงนี้ ความแตกต่าง รากที่กล้าที่มีอายุมากเนี่ย ที่เราไปซื้อจากร้านมาเนี่ยเราจะเห็นกล้ามันสวยเนาะต้นใหญ่ อย่างเงี้ยโอ้เอาแบบนี้ดีกว่า แต่ว่ารากของมันเนี่ยมันจะขด นะมันจะขดเต็มไปหมด นะขดเต็มไปหมด เอาเราเวลาเราไปปลูกเนี่ยกว่ารากมันจะเดินเนี่ยใช้เวลานาน นะนาน เราก็สังเกตเห็นว่าเวลาเราปลูกผักไปเนี่ยมันไม่โตสักที ใบเบยมันไม่ไปไหนสักที เพราะรากมัน ขดอยู่อย่างเงี้ยครับเห็นไหมครับ มันขดอยู่ นะมันขดแล้วก็ มันไม่สามารถที่จะขยายออกไปได้ ทีนี้วิธีปลูก ถ้าเราไปเจอ กล้าแก่แบบนี้นี่เดือนกว่าแล้วเนี่ยกล้าแบบเนี้ย นะครับของผมนี่ส่วนมากผมจะแบบนี้ ผมจะเด็ดปลายตรงนี้ทิ้งแบบนี้ นะเด็ดปลายทิ้ง ที่เหลือนี่ผมก็จะบี้บี้บี้เล็กๆอย่างเงี้ย นะครับบี้บี้ เขาเรียกว่าบี้มันหน่อย นะครับ แต่รากมันก็ไม่เสียนะไม่ขาดไปไหน อย่างเงี้ยผมก็จะปลูกอย่างนี้ นะครับ ถ้าท่านผู้ชมกลัวมันตาย ถอนรากมาอย่างนี้จากกระบะปลูกแบบนี้ ถอนมาปุ๊บ เด็ดตรงนี้ทิ้งเลยครับ เอาปลายเนี่ยมันทิ้งปลายที่มันขดๆตรงเนี้ย นะที่มันขดตรงนี้ ตรงนี้นะครับ ขดก็เป็นม้วนอยู่เนี่ยเอาออก นะมันไอ้รากพวกนี้เดี๋ยวมันก็จะแทงใหม่ ที่มันขาดไปเนี่ย เดี๋ยวมันก็จะแทงมันก็จะเดินใหม่ เราจะ บี้เอา มะพร้าวที่เขาเพาะเนี่ยออกนิดหนึ่งก็ได้ อย่างนี้ครับ แล้วก็ไปปลูกได้เลยนะครับไม่ตายนะครับ ไม่ตาย ผมจะให้ดูเนี่ย ผมตัดราก เนี่ย ผมปลูกไป3 วันแล้วเนี่ย นะปลูกไปได้3 วันแล้ว ไม่มีตายครับเนี่ยปลูกในถุงแบบเนี้ย นะไม่มีตายครับ ครับหลังจากที่เราได้ดู ได้รู้เรื่องของกล้าพันธุ์ที่เราจะปลูกแล้วนะครับวันนี้ผมก็จะเอา กระบะ2กระบะเนี่ยไม่ใช่มี2กระบะผมมีตั้ง10กระบะแต่ผมปลูกเสร็จไปละแต่วันนี้จะมาปลูกให้ท่านผู้ชมดู2กระบะนะครับ วันนี้ผมจะปลูกผักกาดกวางตุ้ง นะครับ รากกำลังสวยนะครับยังไม่ขดไม่งอเนาะ ยังไม่ขดไม่งอนะครับ ก็กำลังเดินดีเนาะกำลังเดินดี เราก็ดูด้วยอันไหนมันขดเราก็ออก อันนี้มันมีปลายมันขดหน่อยก็ออก ก็จะมาปลูกในกระบะ แบบนี้ครับเนี่ย ใช้ก้าเล็กก้าเล็กนั่นปลูก แล้วมันจะโตไวอย่างเงี้ยโอเคเลยนะครับ ใช้ได้เลย เอาปลูกในถุงก็ได้นะครับท่านผู้ชม ถุงก๊อบแก๊บผมก็ปลูกในถุงก๊อบแก๊บก็หลายอย่าง นะถุงเซลถุงก๊อบแก๊บปลูกได้หมดนะครับ เราไม่มีกระบะไม่มี กระถางก็ ปลูก ในถุงพลาสติกก็ยังได้เลยครับ นะขอให้มีดิน และมีที่วาง นะครับ ได้หมดครับ ถุงพลาสติกผมก็ยังเอาไปปลูกผักบุ้งเลย นะครับผักบุ้งก็ยังเอาปลูกถุงพลาสติก ก็สำหรับพี่น้องมือใหม่เนาะอยากปลูกอะไรก็ มีวัสดุอะไรไม่ต้องไปนึกถึง กระถางไม่ต้องไปนึกถึงอะไรที่มันหรูหราครับ ถุงพลาสติกที่เราไปตลาดมาเขาให้มาก็แก๊บก็แก๊บแซ่บแซ่บนั่นแหละ นะครับเอามาปลูก นะครับมาตัดปลายสองข้างให้น้ำมันระบายออกก็เอามาปลูกได้ละครับอันนี้ก็ เสร็จแล้วนะครับในเรื่องของการปลูกผมก็จะปลูกแค่2แถว แถวละ3ต้นแถวละ3ต้นนะครับเดี๋ยวก็จะพาชม ที่ผมปลูกเสร็จเรียบร้อยนะครับแล้วก็ผมก็จะไปจัดวางไว้ที่มัน ทีนี้ก็จะคอยรดน้ำดูแลมันไปนะครับแล้วก็ ท่านผู้ชมก็ติดตามการเจริญเติบโตต่อไปนะครับ เห็นไหมครับพี่น้องงามไหมครับ ผักกาดผม นะตอนนี้ก็เริ่มจะทยอยตัดกินแล้วครับ ผมก็จะไม่รอให้มันต้นใหญ่เกินไปนะก็ขนาดนี้ก็สามารถตัด เอาไปกินได้แล้วครับพี่น้องนะครับ วันก่อนผมเอาขี้เถ้ามาใส่กันพวก หอยเนาะ เนี่ยก็ยังมีร่องรอยขี้เถ้าอยู่ตรงนี้อยู่เลยนะครับ มีพี่น้องหลายท่านสอบถามมามันไม่ตายเหรอตาตั้มมันไม่เหลืองตายเหรอ ไม่ตายครับพี่น้องดูครับงามเลยครับนี่ นะขี้เถ้ามันก็มีพวกฟอสฟอรัสนะก็มี มันก็เป็นประโยชน์ต่อพืชอยู่นะครับ นะไม่ตายนะครับ มาดูตรงนี้นะกระถางเล็กๆเนี่ยยังมีขี้เถ้าอยู่ผมรดน้ำไปมันละลายลงไปมั่งเนี่ยนะมันย่อยลงไปมัน ลงมาในแปลงลงไปในกระถางมันเห็นไหมครับ นะไม่มีตายนะครับนี่ผมปลูกในกระถางเล็กๆเนี่ย นะงามทุกกระถาง นะงามทุกกระถางเลยครับนี่ รวมไปถึงที่กระบะนู่นนะงามครับนี่ นะครับกระถางเล็กๆกระถางเล็กๆนี่ นะ กระถางมันเหลือแถวแถวบ้านก็จับมาปลูกจับมาปลูก นะครับ กินได้กินทุกกระถางนะพี่น้องดูนี่ครับ นะได้กินทุกกระถาง นะ ตอนนี้ผมก็จะทยอยเก็บแล้วครับทยอยเก็บไปกินละ นะครับทยอยเก็บไปกินละ นะครับ ก็อยากให้พี่น้องได้ดู เพื่อเป็นแรงบันดาลใจในการปลูกผัก นะครับเพื่อเป็นเสบียงอาหารไว้สำหรับ เก็บกินไว้กินในบ้านนะครับ ท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมมาดูนะครับ การปลูกผักกาดในกระบะแกลลอนแล้วก็ปลูกในกระถางเล็กๆนะครับ มันงามขนาดไหนนะครับมันงามขนาดไหนพี่น้องก็คงได้ชมแล้วนะครับ กระบวนการเตรียมการตั้งแต่ต้นคลิปท่านผู้ชมคงดูตั้งแต่การผ่าแกลลอนการเตรียมดินการปลูก และก็ทุกๆอาทิตย์นะครับผมก็จะมีการฉีดพ่นพวกจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง จุลินทรีย์น้ำซาวข้าวนะครับจุลินทรีย์เปลือกไข่ นะจุลินทรีย์อะไรอะจุลินทรีย์ข้าวแฉะข้าวบูจุลินทรีย์ข้าวเหนียว 3-4 อย่างเนี่ยผมจะใส่ขนาดละ1แก้วแก้วขนาด200มิลลิลิตรเนี่ย แก้วน้ำที่เราดื่มเป็นปกติเนี่ย ก็จะเอาใส่ในน้ำ ถังพ่นของผมอะ20 ลิตรก็จะผสม ก็ทุก7 วันก็จะพ่น นะครับหลังก็สลับกันนะหลังจากนั้นก็จะมีการรดราดด้วย ปุ๋ยน้ำหมักขี้วัว ปุ๋ยน้ำหมักขี้วัวนะครับ ผสมบัว ผสมบัว1แก้วต่อบัว1บัวบัวก็ประมาณสัก10 ลิตรก็ รดราดนะรดราด เนี่ยสลับกันทุกอาทิตย์เว้นอาทิตย์เสาร์อาทิตย์อาทิตย์ทุกอาทิตย์7 วันลดราด7 วันลดราด มันก็จะงามอย่างนี้นะครับ ผักกาดตรงนี้ผมปลูกเมื่อวันที่25 กรกฎาคมนะครับ ปลูกเมื่อวันที่25 กรกฎาคม ต้นกล้าอายุ20 วันต้นกล้าเล็กนิดเดียว นะถ้าท่านดูต้นคลิปก็จะเห็นว่าต้นกล้าเล็กนิดเดียวนะครับมาปลูก นะต้นกล้าที่อายุ20 วันเนี่ยมันจะเป็นต้นกล้าที่พอเหมาะ รากมันยังไม่ได้พันกันมากนะครับก็เหมาะที่จะเอามาปลูกนะครับ เดี๋ยวก็จะเอามาให้ท่านผู้ชมได้ดูใกล้ๆนะครับดูใกล้ว่าการปลูกผักกาดแบบเนี้ย มันก็ได้กินนะครับพี่น้อง มันอยู่ที่กระบวนการและการใส่ใจกันอยู่ที่กระบวนการการเตรียมการนะอยู่ที่การเตรียมการ นะการเตรียมการนี่ก็เหมือนเรากัดกระดุมเสื้อ ถ้าเรากัด กระดุมถูกตั้งแต่เม็ดแรกเม็ดสุดท้ายมันก็ถูก ถ้าเรากัดกระดุมเสื้อเม็ดแรกผิดเม็ดสุดท้ายมันก็ผิด ก็หมายความว่าถ้าเราเตรียมการดีเตรียมดินดีปุ๋ยดี อะไรดีเนี่ยผลผลิตออกมามันก็จะดีนะครับ อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของการเตรียมเสบียงหรือการกักตุนอาหารสด เอาไว้ข้างบ้านนะครับพี่น้องอันนี้ผมก็ปลูกข้างบ้านผมนี่แหละ อันนี้เป็นฟุตบาทข้างบ้าน ข้างบนนี้ก็จะมีชายคาอยู่นิดนึง นะ ก็โดนแดดมั่งไม่โดนแดดมั่งตอนสายๆอาจจะโดนแดดนิดนึง ตอนบ่ายๆนะจะโดนนิดนึง จนเย็นมามันก็ไม่มีแดดก็ได้กินครับพี่น้องปลูกแบบนี้ก็ได้กิน ก็ลองไปทำดูนะครับพี่น้องลองไปทำกันดูนะครับ นะมันอยู่ที่ การใส่ใจและการตั้งใจในเรื่องของการปลูกพืชผักนะครับ มันไม่มีอะไรมากก็มีเรื่องของดิน หลังจากการปลูกเสร็จแล้วก็ การปลูกพืชผักทุกชนิดนะครับพี่น้องมันก็จะมี องค์ประกอบมันอยู่แค่นี้ครับมีเรื่องของการเตรียมภาชนะที่จะปลูก การเตรียมดินที่จะปลูก แล้วหลังการปลูกก็ มีการดูแล การใส่ใจดูแลอย่างต่อเนื่อง นะพืชผักของเราถึงจะงาม แล้วก็จะมีผักที่ปลอดภัยไว้กินข้างบ้านเรา ตรงนี้ก็เป็นเรื่องของการเตรียมอาหารกักตุนอาหารพืชสด ไว้ในบ้าน ในยุคสถานการณ์โควิด ครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้นะครับพี่น้องครับสวัสดีครับ